วนคนใดที่ตั้งรหัสสองสั้น Facebook ไว้อย่าพลาคดคลิปนี้ก่อนที่จะเสีย Facebook ไปในส่วนงนี้มีหลายคนเนาะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการติดรหัสสองสั้นเนื่องจากว่าเหตุโทรศรัพท์เสียบางคนโทรศรัพท์เพศนะซึ่งว่ามือนี้เนาะกล่องสิมาบอกวิธีการป้องกันเนาะก่อนที่จะไปเบิ่งวิธีการป้องกันเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแช่ กดติดตามเนาะเพื่อเจ้าลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการตลาดและโซเชียลมีเดียถาเพื่อนๆพร้อ,พอมแล้วเดี๋ยวพวกเ้าไปเบิ่งน้ากันเลยก่อนอื่นหมดเนาะให้ทุกคนไปที่ f e c o o o สามขีดแบบนี้แล้วให้ทุกคนคลิกไปที่การตั้งคาโอเคและเลือนหาคาําว่าการหักษาความปลอดภัยและการเข่าระบบนี้อ่าคลิกเข้าไปและเลื่อนขึ้นมาเนาะทุกคนจะเห็นคาําว่ารหัสสชั้นเนาะ ลิกเข้าไปแล้วมันสิมีคําว่ารหัสกูคืนเนาะใส่รหัสกูคืนในเมื่อเฮาเข้าระบบเนาะโทรศัพท์เสียหรือโทรศัพท์เพีต่างๆเนาะเขาสามารถที่จะมาเอารหัสในส่วนของตัวนี้ได้คลิกใส่แลวก็ให้ทุกคนลคิกใส่คําว่าแสดงแล้วรหัสยืนยันสองสัของเขาก็จะปรากฏออกมาเนาะเป็นตัวนี้ทุกคนอ่า แต่ละคนมันก็จะบุคือกันเนาะและรหัสต,ตัวนี้สามารถใส่ได้ครั้งเดียวเท่านั้นเนาะอ่าฉะนั้นให้ทุกคนกอ๊กอปก๊อปรหัสนี้ไว้เนาะหรืออาจจะเขียนไว้ในปึ่มในจีอร์ยังต่างๆก็ได้ในส่วนของตัวนี้